เอายังมาจ้ะ เจอกันเหมือนเดิมอีกแล้วครับ วันนี้ผ่านมาเส้นสุวรรณภูมิ
เออ
เจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ด้วยนะ เป็นรสนะเป็นรสนะ
อืม ใช่เป็นรส
ผ่านมาก็เห็นปึ๊บเอาซะหน่อยวะ
อืม
งานนี้ดูเด็กรถจอดเต็มเลยเป็นไง แสดงว่า
ต้องลองต้องลองใช่ไหม
ขวัญใจย่านสุวรรณภูมิแน่เลย
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองไป
อ่ะ ลองไปลองดู ชึบชึบชึบ
ดู ถือว่าครบ ครบเครื่อง
อันนี้เราก็ผ่านบ่อยนะ
ผ่านมาบ่อยอยู่เหมือนกันแต่ก็เห็นไงแต่ไม่เคยมากินไง
เออ
วันนี้ตั้งใจเลย ไม่มากี่โมงอ่ะ บ่ายสอง
อยากกินข้าวมันไก่อยู่ละก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินว่ะ
บ่าย 2 โมงอ่ะนึกว่าหมด
กินอะไรดีอ่ะ
ไม่น่าหมดนะ ออกสายด้วย
อ๋อมีไอ้นี่ด้วยเป็ด
เนื้อตุ๋นเลยนะ
เป็ดเป็ดเป็ด เป็ดหรือไก่ไก่
มีไก่มีไก่ยกน่อง มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาเตี๋ยวไก่ดีกว่า เส้นอะไรดี
เอาเลย เราจะกินเส้นอะไรอ่ะ
เอาเส้นนี้ดีกว่า เอา บะหมี่ครับ บะหมี่ไก่
เราอยากกิน
ไอยกน่องนี่คืออะไรเป็นน่องใช่ไหม เอานะครับ
เราเอาข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
แล้วอะไรนะ แล้วก็ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ จะลองเนื้อแห้งไหม
เอาดิ
เดี๋ยวดู แล้วก็เล็กแห้งครับเนื้อ สามอย่าง จัดไป
หอมอ่ะ
เดี๋ยวไก่ในเอ็ด
นี่ ตรงนี้ดีกว่า
มุมไหนดีวะ อันนี้แบบตัวใหญ่
นี่เธอมานั่งฝั่งนี้
เตี๋ยวไก่ในเอ็ก
เออ
ชื่อเขา
อะไรนะเตี๋ยวไก่นายเอ็ก
จัดบะหมี่ไป บะหมี่ไก่
รถเขาน่ารักอยู่
แล้วก็ข้าวมันไก่อันนี้ครบเครื่องเขาเลยนะ ข้าวมันไก่บะหมี่ไก่
แล้วแล้วแห้งจัดอะไรไปเนื้อเหรอ
แล้วก็แห้งเนื้อไป หมดไม่รู้ขอลองก่อน
เออ
เส้นนี้ดูเดี๋ยว
สุวรรณภูมิ
เส้นสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ
เขาขายเป็นรถเลยนะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน แล้วดูว่ารสชาติเขาเด็ดเปล่า
โอ้ แน่นอน
โอ้ยังมันเลยว่ะ
อะไร
ตรงนี้นะ
ไปแล้ว อ้าวไม่ปรุงเหรอ
เดี๋ยวมาปรุงแล้วเดี๋ยวมาลอง
อ๋อเดี๋ยวค่อยปรุงอุ้ย
ถ่ายรูป นี่ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ยกน่องเหรอ
เอาแบบยกน่องมา ก่อนอื่นไม่ต้องอะไรชิมน้ำ น้ำหวานพอดีเลย
หวานเนาะ
หวานพอดี
ชิมหน่อย
ดู ขาดไม่ได้ครับปลาร้า นี่ชิมแล้วชิมนี้แล้วชิมข้างๆ เพราะว่าเกลี่ยพริกไปตรงนี้เดี๋ยวจะคลุกแล้ว
อ๋อ อืมอร่อยอ่ะ ได้เลยนะ
ดูดิ ยกน่องเตี๋ยวไก่ยกน่องเดี๋ยว นี่ให้ดูนี่อีกทีหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เนื้อแห้ง
เนื้อแห้ง
ชิมน้ำก่อน พริกเผ็ดว่ะ ใส่มาเยอะด้วย
ใส่ซะเยอะเลยค่ะนี้
ไม่เป็นไร เราพอทนได้
อืม
ต้องเส้นก่อน
โอ้
อันดับแรกต้องเส้นก่อน
สูตรปะสูตรปะ
เดี๋ยวจะลองพยายามดูนะ กลัวจะสำลัก
ร้อน อืม อืมเอ้ยเส้นเขาดีเลยเนี่ย ดูแล้วเส้นแบบว่าได้เลย ฝีมือในการลวกเส้นคือแบบ เยี่ยม
เส้นบะหมี่แบบเล็กๆอ่ะ
อืมใช่ ได้เลย อืม
ได้เลย
มีน่องไก่ใหญ่มาก
ต้องไก่ใหญ่
เขาก็มีตรงมีตีนด้วยนะ
ใช่เนี่ย
โอ้ พ่อ
มีข้อ
อืม
เดี๋ยวลองเนื้อไก่ให้ดู
อืม เป็นไงเนื้อไก่ ดีเลยวะ
นุ่มเลย
เฮ้ยนี่อะไรน้ำซุป
นี่น้ำซุปของเนื้อ
เอาน้ำซุปเนื้อของคนละน้ำซุปกันเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คนละแบบเหรอวะ
เหรอ
อันนี้แบบจะมีหวานๆเค็มๆหน่อย
เออ
ไม่ได้นะ สดดี
ดี
อ่ะลงมือแล้วลองข้าวมันไก่ดิ
เธอลองดิข้าวมันไก่อ่ะ เฮ้ยไม่คนเส้นเล็กก่อนเหรอมันจะไอ้นี่ป่ะ
แต่มันจะเละอ่ะ
มันจะติดอะดิ เนี่ย
โอ้ย แต่ซีอิ๊วดำเนี่ย
อืม อื
ขอลองก่อนได้ไหม
ม ร้อนเปล่า
ร้อนไม่เป็นไร
อืม เป็นไง หวาน เค็ม
ไม่ต้องปรุงเลย
กลมกล่อม อร่อยเลยเหรอ โอ้โดนว่ะ
ไม่ต้องปรุงแล้วได้นะ
เนื้อเป็นไง ละมุนไหม เหนียวไหมเนื้อ นุ่มเหรอ
ไม่เหนียวกำลังพอดี
เหรอ นี่นี่นี่ลองนี่ก่อนอย่าเพิ่ง ค่อยกินต่อ
โหลองหลายอย่างเกิน
อ้าว ต้องลองให้ครบดิ อืม
มาแล้วต้องลองให้หมด
ใช่
เพราะว่าเขามีทั้งข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว ลองนะ
นายเอ็กเหรอ
ไอเอ็ก
นายเอ็กโภชนานะ
นี่ไง
ตรงนู้นน่ะ
ข้างล่างไง
ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่นายเอ็ก
อ๋อ
ชอบในความที่เป็นรถบ้านเอ้ยรถแบบว่ารถแบบ
เฮ้ย
ขายของอะ
ดีอยู่
น้ำจิ้มเป็นไง เด็ดอะ น้ำซุปน้ำซุป
เปรี้ยวๆเค็มๆครบเครื่องอ่ะได้อยู่
นะ มีเปรี้ยวๆด้วยเหรอโอ้ซดแบบนี้เลยเหรอ
เปรี้ยวนิด
อืมร้อนแทนเหรอ
ๆน้ำซุปหวานเจี๊ยบ
อันเชียว เผ็ดเหรอ
ร้อนด้วยนะ
เผ็ดเหรอเธอ
ก็เอาเรื่องอยู่นะเผ็ดอยู่
เหรอ อืมชอบรสเขาอะ เออ
รสอ่ะ เฮ้ยพอดีเลย นู่นไงกระดาษ
พอดีเลย เดินแมวเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเอา ไป
เอาซะหน่อย แล้ว ข้อ เขาไม่มีถ้วยใส่ข้อไม่มี
มีปะ
ไม่มี ดูมะระเต็มๆเลยมะระ
อ่ะ
ผักเติมไม่อั้นนะ
รอ
แล้วมีอ๋อแต่ของถ้วยมาเหรอ
นี่ไง วางไว้
ใช่ป่ะ
ใช่
ให้มันใส่ข้อเหรอ
ก็เขาวางไว้อะก็หยิบมา ก็เขาวางไว้ให้หยิบ น่าจะเป็นแบบว่าถ้วยน้ำจิ้มปะ โอ้โหน้ำจิ้มแบบว่า ดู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 น้ำจิ้มไก่
หยิบมัวป่ะ ยิ่งไก่คือตักให้เรื่อยๆอ่ะ
เออ
มา เนี่ยเติมได้ตลอด
ไก่เขาก็น่ากินนะเนี่ย เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดเอ้ยมีความเผ็ดเดียวน้ำจิ้มไก่อ่ะใช่ไหม
เขาทำเองปะวะ
พอดี
ส่วนมากเขาก็ทำเองนะน้ำจิ้ม
ก็ต้องทำเองเนี่ยให้ใครทำล่ะร้านเขานะ
อืม
ได้ไหม
ก็มีความแบบหวาน เผ็ดเผ็ด เค็มเค็ม
มีเปรี้ยวติดเลย
อืม
อร่อย
อืม ทานดีอ่ะ
ถ้าเนื้อนี่เราไม่ต้องปรุงอะไรนะเนี่ย
ข้าวเขาก็ดีนะ
ดีไหม
อืม
ข้าวมันไก่โอเคเลย
อืม
โอ้โห
อืม อืมน้องมันเริ่มดูดิ อืมแดงแป๊ด
ฉีกกันให้เห็น
แดงแป๊ดเลยวะ
ลองกินแบบเผ็ด
อืม
ร้อนแล้วเนี่ย
เรา ทำรถอย่างนี้จะคันไหม
ไปต่อที่ไหนขายเนี่ยที่ไหนก็ได้หมดเลย
เอาเราขายอะไรอ่ะ
เขาขายมานานเลยวะต้องลองถามก่อน
ไม่เห็นนานหรือยังอ่ะ
แต่เราก็เห็นนานนะเราผ่านบ่อยอะ
อืม แต่เราไม่เคยลองกินเนาะ
ไม่เคยแวะกินสิ
อืม เดี๋ยวจะชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน่อย อืม
เมื่อดีว่ะ
ดีดี
เดี๋ยว กบความเผ็ดนะ
อืม อืม อืมอืม ไหนขอลองน้ำซุปดู
ลองกินตรงนี้ดูนะคล้ายร้านหนึ่งที่อยู่แถวเส้นมานาตัด
ร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นมานาตัด ที่เราไปกินอ่ะ
หรอ
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
จำไม่ได้แล้วไปหลายร้านจัดแต่รู้ว่าอยู่แถวบางนาตัด
อืม อืม ต้องปรุงหน่อย
ต้องปรุงอีกเหรอ
ได้อยู่ มันก็อร่อยแหละแต่ว่ามันต้อง
ต้องปรุงเหรอ
นัวกว่า มันต้องรสจัดกว่านี้ไง
จัดตรงนี้แล้วเนี่ย
อืมเผ็ด
โอ้ความร้อนเริ่มมา
อืม
โอ้ยเริ่มร้อน
ร้อนที่ไหนวันนี้ไม่มีแดดเลย
ร้อนทั้งเผ็ด
ก็ดูสิครับท่าน แดงขนาดนี้ครับ
ไม่มีอะแดงล้วนๆ
ฮะ อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินแกงครับ ฮะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไง
อันนี้มันเป็นแบบว่ากินแกงนะเนี่ย
โอ้ย
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะว่า
โด ความร้อนมา
กำลังกายไม่ต้องออกเหรอ เผาผ่านเต็มที่ สุดจัด กินสักเผ็ดเลย
คิดว่าพริกเขาจะไม่เผ็ดมาก
อืม
เป็นก้อนๆไง
จ้ะ
แต่โคตรเผ็ด
ใส่มาเป็นก้อนเลยเมื่อกี้
หลายก้อนด้วย เดี๋ยวกบเผ็ดก่อน เอามาล้ากบหน่อย
แดง แดงแบบว่าแดงมาก
เนื้อไก่ดีว่ะ
ใช่
นุ่มอยู่ จริงๆมีคนชอบกินน่องอยู่แล้ว
อืม เนื้อมันเยอะเหรอ
แต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบกินข้อเท่าไหร่ แต่ถ้า
อืม
กินได้ไม่กินได้นะแต่ไม่ค่อยถนัด
ขี้เกียจแทะ
เออ กินแบบเนื้อน่องเลย เดี๋ยวเขาลองแทะนะ ลองแทะแทะหรือแคะ
แทะ
แทะ ถ้าแคะนี่มันแคะไง
แทะแล้วเหรอ ทำไมมันลุ่ยจัง อะไรอ่ะ
หลุดออกมาเลยลองไหมลองสักข้อนะ
ไม่เอา เผ็ดอ่ะ
ไม่เลย
เห็นสีเราก็เผ็ดมาก
นี่นะเตรียมน้ำมาเอง
เส้น เส้นเล็กเขาอร่อยนะ
เดี๋ยวกบเผ็ดเลยนะ
นะบอย
ได้เลยแหละ
อืม เนี่ย
กบความเผ็ดหน่อย ไม่ไหว
อืม ลองน้ำซุปหน่อย อืม น้ำซุปเนื้อเขาออกหอมๆนะ หอมอะไรอ่ะ อร่อยนะน้ำซุปเขาอ่ะ
มันก็ดีอ่ะ
ดีเลยอ่ะ ก็ได้อ่ะ มันไม่ได้แบบ จืดอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็ดีอ่ะ
แต่เราไม่ได้ลองน้ำไง
อืม
แต่ได้น้ำซุปมาแบบนี้
น้ำซุปแบบเข้มเลยใช่ไหม
เข้มข้น ได้เลยอ่ะ หรือไม่ต้องปรุงอ่ะ เนื้อไม่เหนียวนะ เนื้อดีนะเนื้อตุ๋นเขาอ่ะเนี่ย
โห แซ่บมาก ลูกค้าเขาน่าจะเยอะตอนกลางวันอ่ะ เพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแบบนี้มันมีเสน่ห์นะ
ทำไม
มันอร่อยอร่อยในความแบบว่าที่มันมีซีอิ๊วดำผสมแล้วแต่คนชอบไหม
หรอใช่ใช่ ส่วนมากนะเขาจะใส่ซีอิ๊วดำเนาะ อืม
แต่เราชอบแบบนี้นะที่ใส่แบบแนวแบบนี้เลย
ตั้งแต่
คือไม่ต้องปรุง
ที่เรา เคยไปกิน อ๋อเรารู้ละร้านไหน จำบางนาตราดเราไปกินแบบเนี้ย แล้วเธอก็กินก๋วยเตี๋ยวแห้ง บ่อยมาก
ก็เลยติดแบบไปกินแบบว่าเนื้อแห้งอะ
เออ
แล้วคล้ายๆกันด้วยนะ ลองกินเนื้ออย่างลองยังไม่เหนียวอ่ะลอง
อย่างเลย
ลองดู อ่ะ เป็นไง เป็นไง
อืม ไม่เหนียว อืม
มีมันแทรกด้วยมันแทรก
ได้อร่อย
โดนใจ
หมดเลยเหรอ อร่อยจริง
ดูเลย กินนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เก็บงาน ร้อนๆ ได้เดี๋ยวเราจะเก็บงานดีกว่า อีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำ
พิกัดอยู่ไหน
เส้นไปสุวรรณภูมิ เข้ามาเส้นไปสุวรรณภูมิอยู่ซ้ายมือเป็นรถนะ
อันนี้เราจะไปไหนเซ็นทรัลวิลเลจเนาะเราก็เลย
แวะมากิน
แวะหน่อย
อยู่แถวเส้นเนี่ยสุวรรณภูมิไปตรง
เลี้ยวเข้ามานิดเดียวอ่ะ
เห็นรถจอดเลี้ยวเข้ามาเจอเลยมีรถจอดอยู่
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวไก่นายเอ็ก
อืมอืม
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ตุ๋น แล้วก็ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ก็มี
ต้องมาลอง บอกเลยว่าเด็ดจริง
ข้าวมันไก่น่าจะมีไก่ทอดด้วยนะ มีผสมเลยอ่ะ
ชอบเนื้อเนี่ย
อืม
เนื้อตุ๋นอ่ะ
ไก่ก็ดี
ไก่ก็ดีเลย
อืม แต่บอกว่าพริกเผ็ดมาก
ทำเดือดพริกโคตรเผ็ด ไป
อืม
เจอเรา EP หน้าดีกว่า
โอเค
ช่วยกดติดตามพวกเราหน่อย
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปหากินแถวนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะพาหากินไปเรื่อยๆแถวนี้แหละ
สมุทรปราการบางพลีบางบ่อ
ไป
บางนา โอเค
ได้ ทุกอย่างเรื่องกินไว้ใจเรา
<laughs>
ไปครับเจอเรา EP หน้า